เอาไงต่อหัวหน้าวิศวะตัวน้อยๆจะสร้างต่อไหมเนี่ย
ทำไอ้นี้ก่อนดิสะพานก่อนดิไม่รู้ว่ามันจะหมดหน้าหนาวเมื่อไหร่ไง
เออว่ะลืมแล้วว่ะเออ
เออจริงด้วยสะพาน
เดี๋ยวแม่งหมดหน้าหนาวแล้วแม่งยุ่งเลยทีเนี้ย
จะทำมาทางไหนอะ
จะทำฝั่งไหนอะ
ให้มันหันไปทางไหนอะ
อันนี้ผมจะให้โอกาสเจ้าของเซิร์ฟได้เลือกเลยว่าอยากได้สะพานแบบไหนแบบสะพานลอยหรือแบบสะพานแบบ คล้ายๆแบบมีเสาได้ทำได้
สะพานลอยทำได้เหรอ
เออหัวหน้าครับผมอยากได้สะพานเจ้าพระยาครับ
เต็ดเด้อ
หรือว่าอยากได้สะพานแบบที่มีคานอ่ะอันนั้นจะใช้ไม้เยอะหน่อยแต่สวย
เอาปะล่ะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว
เพราะว่ากูก็ทำอยู่ สวยมาก
สะพาน
เอาปะล่ะ
คางเลย
ใช่
เอาปะล่ะงั้นน่ะ
จะเอาเด้
เออมันต้องวางแปลนวางอะไรไหมหรือตัดไม้ก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องตัดไม้ตัดไม้อย่างเดียว
เฮ้ยตัดไม้
ไอ
อยาก
ลูกมือเราอยู่ไหนวะ kelvin ตัวน้อยๆ kelvin เอ้ย kelvin มันตามไม้อยู่ปะ
ฮะ มันยังไม่น่าตามผมพี่
ผมมันมาแล้วมาแล้ว
ตามใครสักคน
มือตัวดีไอ้เหี้ยเอ้ยกะว่าเก็บต้นไม้ไว้สักต้นหนึ่งเอาไว้ดูแถวบ้านไอ้เหี้ยแม่งเซาะเสีย
มาแล้ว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  เฮ้ยเอ้ย เสือกไปใช้งานมันใกล้ใกล้พื้นที่ตรงนั้นไง
ขอต่อหน่อยนะ
ดีนะไปทำบ้านต้นไม้ตรงนั้นด้วยไม่งั้นมึงเอ้ย
กำลังตัด โอ้ยเก่ง อืมโอ้ย เย็ดเก้บล็อกเก่ง
โชะ เอ้า จมเลยเหรอวะ
อย่าลืมกระติกน้ำที่สัญญากับกูไว้นะเพื่อน
มันต้องไปด้วยกันไง
พี่คนป่ามาคนป่ามาพี่
ไหนอะ
คนป่ามันแพรรี่อะพี่
คนป่าปารีสอย่างนั้นเหรอจ๊ะ ไหนคนป่าอยู่ไหน
เฮ้ย เนี่ยตอนนี้ผมอยู่เย็ดเค ต้องธนู
อยู่เยอะไหมอยู่เยอะไหม
สองตัว โดนหัวเรียบร้อย
เอ้ย ต้องบอกเลยว่าเต็มข้อล่อเต็มเอ้ยโอ้ย
โอเค
โอ้ยมาถึงกูก็โดนอีกแก
ไม่จริง
เกมนี้ไม่มีตายเว้ยมีแต่ล้มแล้วสลบไปเฉยๆ
เอ้ยแต่ถ้าตายสองรอบต่อเนื่องกันก็คือ dead เลยนะ dead แบบ dead จริงๆอะ
นี่เลยนะพี่
กูไม่เคยเดทสักทีนะปกติก็ไปอยู่ที่
ผมตายแล้ว
ถ้าตายนี่คือแบบจบแบบ
จบเลยพี่
โอเวอร์เลยนะ
ถ้าสองรอบติดอะนะ
ใช่โอเวอร์เลย
เออมันขึ้นมันจะขึ้นว่าเรา
ใช่ถ้าสองรอบติดอะ
ไปโผล่เหมือนสลบอะแล้วไปเหมือนโดนจับเฉยๆอะอารมณ์ประมาณนั้นอะ
อยู่ได้กี่วัน
แสดงว่าตอนกูเล่นคนเดียวมันเป็นเพราะว่า
เหมือนโดนจับที่อยู่ในอยู่ใต้คนมา
เล่นคนเดียวแน่ๆ
ใช่ถ้า
กูล้มสองรอบติดปุ๊บแม่ง
ใช่พี่ผม
game over เลย
เออถ้าอย่างนั้นคือเล่นคนเดียวไม่มีคนช่วยไง
ก็ไงพี่ ถ้าเล่ นคนเดียวไง
มันบังคับจบไง
อืม
มึงมันอ่อนไงแล้วก็บอกความยากมันท้าทายไงเล่นคนเดียว
แต่โทษทีว่าพี่ไม่ยอมจบพี่โหลด save เข้ากลับเข้ามาใหม่
นี่ <laughs> ไอ้หนุ่มกลัวความตายมา
<laughs>
แน่นอนจริงว่ะ
เฮ้ย
ว่าล้มทางกูแน่นอน อ๋อยังก่อนยังก่อน
เสียนึกถึงดีซี
ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ ลูกมือ kelvin ไปไหนวะ เดี๋ยวไม่จ่ายค่าจ้างวันนี้นะ kelvin อันนี้
อุ้ยเอา
อะไร
ผมโดนผมบอกพี่ผมโดนอะไรไม่รู้พี่
ยังไงสิ
แล้วทางข้ามจะเอาไว้ตรงไหนอ่ะเพื่อน
เควินจ๋า ฮะ
ทางข้ามจะเอาไว้ตรงไหน
ทางข้าม
ใช่
พี่
มึงเลือกฝั่งที่มึงสะดวกเลยทางนี้ก็ได้นะทางที่เรามา
พี่ช่วย ผมก่อนพี่ช่วยผมก่อน
ใครวิ่งไปวะน่ะตุบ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 ใครวิ่งไปหาแอปวะน่ะ เฮียแฟนแอปว่าเด็กมันว่าอู้หู มีสาววิ่งไปหาด้วยอ่ะที่รักทำงานเหนื่อยไหมคะวันนี้อู้หู
<laughs> สยอง
โอ้ยช่วยผมก่อนพี่
สยองอ่ะ
รักข้ามภพ พี่ภพวานอนว่ะ
สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับคุณก้องภพ
<laughs>
ไม่มีสัญญาณตอบรับแต่เรียกมาที่ท่านเรียก
เอามา drop เฮีย โอเคไหม ใช้ได้ใช้ได้
โดนอะไรโดนอะไรวะพี่
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
เอา
เปียกช่วย
โดนเลยวะ
ไว้ทางฝั่ง
ด้วยเปียกช่วยด้วย
เอาไว้ทางฝั่งหน้าบ้านเหรอหรือว่าหลังบ้าน
ไม่ล้มเหรอ
ล้มโอ้พี่ไม่ได้ยินเหรอพี่ผมล้มผมโดนต้นไม้ดีด
ทาง เนี่ยทางที่เรามาตัดไม้ก็ เฮีย อย่างเยอะเลย
อ๋อ อ๋อรู้แล้วไม่ใช่ต้นไม้คนป่าแม่งมันตกตลบหลังอะพี่โอ้โห
มันมาตรบ
ไม่ไหวกับมันแล้ว
ไม่ใช่ละ อุ้ยสับเฉยเลยกู ต้องบอกเลยว่าเต็มคอล้มตึงล้มตึงจะมาลักไม้เหรอไอ้หนุ่ม
มันไส้จริงเลย
ต้องบอกเลยว่าลาก่อย เฮ้ยพี่เบิ้มมาเนี่ย
ฮะ
พี่เบิ้มเนี่ย
พี่เบิ้มไหนพี่เบิ้ม
โอ้ย อุ้ย เอ้า เก่งจริงๆเรื่องยิงว่าวเนี่ย อุ้ย พี่ยักษ์ยิงสองทีนี่แบบ
เดี๋ยวผมเผากระดูกให้พี่
virgin อันนี้เริ่มสร้างจากทางบ้านเราใช่ไหม
ใช่
ใช่ ทำอะไรกันอ่ะ
นี่ไงส่งไม้มาให้ไง
หัวหลุดไปดี
ใจเย็นดิใจเย็นดิรีบเหรอ
เฮ้ยรังแกคนอ่อนแอดีกว่า
คนเก่งกูจะแกล้งทำไมล่ะ
<laughs>
เฮ้ยนางโอ้นางถือปืนโคตรเท่เลยพี่
เอาความกว้างเท่าไหร่สองคนเดินผ่านหรือว่าสามคนเดินผ่าน
มันยัง
อ๋อ
สองคนไหมหรือสามคนกำลังใหญ่สวย
อ๋อ พี่ผมบั๊กผมอ๋อผมบั๊กผมร่วงแบบพี่
ๆฮะ
หึ
เอาเยอะเหรอ
เอา บั๊กเอา ผมอยู่ใต้แมปพี่ทำไงดี
ทำใจไหมโหลดแล้วเข้าใหม่
อ้าว เอาออกก่อน
มนุษย์ใต้ดินว่ะ
Jesus
เอาเรื่อง
<laughs> จี้จี้สัตว์
เฮ้ย โอ้
<laughs>
ย ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่
นี่ไง
เป็นไผ่ว่ะ
เฟรน
กว้างแค่นี้พอไหมหรือเอากว้างอีกช่องหนึ่ง
เฮ้ยมันก็ดูเล็กอยู่นะเนี่ย หรือแบบหรือใหญ่แต่ก็อยู่กัน3 คนนะแอป
ใช่ไหม ถ้าเป็น ถ้าเป็นของกูกูจะใช้สาไอ้นี้อะขนาดกูเล่นคนเดียวกูยังใช้ไอ้นี้เลย
ตามที่มึงถนัดเลย หัวหน้าวิศวกรตัวน้อยๆคิดยังไงก็เอาอย่างนั้น
ทำไรอ่ะ
ทำอาหารให้มึงอ่ะ ชอบของแปลกนี่
กูแดกปลาได้ไหมกูขอปลา
เปิดพิสดาร เอานะอุ้ยสั่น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 มันหิวแล้วว่ามันต้องกินแล้วว่ะเดี๋ยวไปย่างก่อน
เดี๋ยวผมตักเนื้อให้นะพี่
โอ้โอ้สั่นสั่นสั่นสู้โอ้โอ้โอ้ยแข็งหมดแล้วแข็งหมดแล้วโอ้ยแข็งทุกส่วนเลยโอ้ย
ผมแขวงผมแขวง
ผมแข็งผมแข็ง
โอ้ย กิน
โอ้โหตีนกูไม่ได้ล้างด้วย ชิบหายแล้ว ไม่มีส่วนผสมในการทำยาไหม
เออพี่จะทำยาใช่ไหม
ที่มีว่านหางอันหนึงอ่ะ
พี่ขาดอะไร
ที่มีว่านหางอันหนึงอ่ะอะไรที่มันคู่กับว่านหางอ่ะ
บ้านหางจระเข้
อ๋อ พี่ไม่มีนั้น
ดอก
เปิด
น่ะไอ้
ขาวไง
พิสดาร
ดอกยาโล่ดอกยาโล่พี่ผมก็ไม่มียาโล่
อ้าว yellow จบละ แบ ลองเอา หัวกะโหลกไปล่อมันดิ เฮ้ย kelvin วิ่งมาแสดงว่าคนป่าอยู่แถวนู้นดิเนี่ย
เอ้ยไม่ไออันขวางอันนั้นเราทำยังไงวะตอนแรกลืมไปแล้ว
อะไรนะ
ขวางอะไร
ไอที่เป็นบันไดขึ้นชั้นสองอ่ะมันต้องวางขวางไว้สองอันใช่ป่ะมันถึงจะไอนี้ได้อ่ะ
บันไดขึ้นชั้นสอง
เออตอนนั้นเราเอาออกไอตรงสองช่องกลางเนาะแล้วค่อยวางเอียงลงใช่ป่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะ
เรากดคลิกขวาเพื่อปรับให้มันเป็นบันไดใช่ไหมหมายถึงอะไร
อ่ะ เดี๋ยวนะพี่
เนี่ย อันนี้เนี่ย
อันไหนอันนี้เหรอพี่
เนี่ยไออันที่มันขวางอยู่เนี่ย
อ๋อแป๊บนึงนะไอ้ที่มันขวางไม่หรอกไอ้ที่มันขวางคือผม
ไม้ทำบันไดก่อนใช่ไหมแล้วไม้ก็ตัดแผ่นไอ้ตัดไม้
ทุบกำแพงไงพี่ ใช่ ใช่ ก็คือผมทำบันไดคือผมตัดกำแพงผมตัดไอ้กำแพงช่องนึงก่อนแล้วผมก็ทำบันไดเสร็จปุ๊บผมก็ค่อยใส่ท่อนไม้ทีนึงพี่
เออแบ่งทรงตัดทรงด้วย
ใช่
ให้อยู่ในความยาวพอดี
ตอนเล่นเซิร์ฟเดี่ยวมันวางถ้ามันวางสองอันตั้งไปแล้วมันจะวางขวางแบบแนวนี้ไม่ได้อะหรือถ้าวางขวางแนวนี้ปุ๊บมันจะวางตั้งไม่ได้แม่งอย่างเซ็ง
มันอาจจะเหมือนกันก็ได้พี่
ไม่มีความสามารถหรือเปล่า
เดี๋ยวลองออกไปทำดูก่อน
อ้าว
อ้าว
มึงรีบเหรอ มึงรีบเลยตอนนี้
<laughs> กูต้องการจะเค้นพรสวรรค์กู
กูเราปวดหัวจริงๆ
จนถึงขีดสุด
เฮ้ย
ทำอะไรอะล้มเหรอ
ตกใจไอ้ห่า กำลังนึกว่าใครวิ่งมา อุ้ย
ตกใจเลยพี่
กูกำลังเปิดกระเป๋าเลยไอ้เหี้ย
เอา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ้
อ่อนแอก็งี้แหละ
อืมอ่อน
กูละงึด
บังอาจนะบังอาจทำพี่ชายที่แสนชั่วฮะ
เออบางอาจทำพี่ชายที่แสนชั่วกูดิ
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วย ช่วยก่อน ใครจะช่วยได้ก่อนกูอีกไหม
<laughs>
มีใครให้ได้มากกว่านี้ไหมครับ
อ้าว
เอ้ย
โอ้โห
ยิงปืนเลยเหรอ
ยิงปืนเลยมัน
เฮ้ยเอาว่ะยิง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 
เฮ้ยยิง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 เออ
เอ virginia เจโดเข้ามาดิครับวู้ฮู้
โย
ไอ้เหี้ยทำมือด้วยก็มาดิวู้ฮู้ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ลงมาสิ
security กู
ปฏิบัติการล่าข้ามเมืองไอ้เหี้ยแม่งล่ายกชนเผ่า
เออเก็บหมดอ่ะน่าจะแค้นอ่ะ <laughs> เอากูไป ตัดต่อเปลี่ยนพันธุกรรม
เอากูไปทดลอง เออปตอน น่าจะเปลี่ยนยีนนะพี่
กางเกงเหรอ
โผล่ขาให้กูด้วยใช่ใช่
อ่ะใช่ <laughs> ยีนโครโมโซมพี่รู้จักเปล่าพี่
แน่นอนจริงแล้ว
อ๋อนึกว่ากางเกงยีน
ใช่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 
ก็ไส้ไง
เฮ้ยเฮ้ยลูกอ่อนมา
ก็ใช่ไง
มาได้ไงเนี่ยลูกอ่อน
อุ้ยเด็กน้อยมาตึม เยโด
อุ้ยเด็กมาเต็มเลยเยโด
ควงสว่าน
โอ้มาเป็นเวนเจอร์เลยโอ้
แม่งควงสวิงโดดด้วย
โ
Baby example
อ้โอ้โอ้โอ้
<laughs> อเวนเจอร์ส แม่
เวนเจอร์
เพื่อพ่อและแม่
แม่
นี่ตามพ่อไป
แม่ช่วยด้วยแม่ลุงโดนแกล้งแม่
เฮีย
แม่
นี่กลับดาวไปไซน้อง่
แม อีเด็ก
อุ้ยโคตรเอาเลยว่ะ virginia อย่ายิงกูอย่ายิงกูยิง virginia ยิง มีประโยชน์ด้วยมีประโยชน์
โอ้ย
โอ้ยเอา
โอ้ย
ชิบหายแล้ว virginia นาตาชากู
เอา
โอ้ย
เอา
ไอเด็กเหี้ย
<laughs> เจ็บเจอโอ้ย เด็กเหี้ย
มาไม่พักเลยเว้ย
ทำไมเด็กโอ้เจ็บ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 เฮ้ย เฮ้ยกลัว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 
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจสร้างบ้านไปกูรู้หน้าที่มีแค่นี้ทำไปทำไป
เฮ้ยกูไม่ได้กลัวเบบีเลยเฮียกูกลัวไอเนี้ยผู้ช่วยเราไอ้เหี้ย
ทำไม
ลั่นโดนหัวกูขึ้นมาทำไง
<laughs> กูก็จะตามไปซ้ำ
<laughs> โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เอาใครผ่าไม้ทิ้งไว้เนี่ย
โอ้โหพายุหิมะ หนาวหนาวหนาว หนาวจริงไรจริง ไม้ขนไม้ ช่วยพี่แอฟขนไม้ไป
ได้ได้ได้
เพราะ kelvin มันน่าจะตัดให้อยู่อะ มั้งนะ
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
เยโดโคตรเก่า
ต่อให้รักเธอมากแค่ไหน
มีผ้าเอ้ยหอย
หอยอะ หอยอะไรพี่
สดๆเลยครับพี่ อย่าได้ยาเหลือเกิน ไม่มียาให้กูด้วย เยี่ยมมากไอ้น้อง
พี่ไหนจะทำบันไดใช่ไหมพี่
ไม่ไล่ทำพื้นไล่ตั้งแต่ตัวบ้านเราเข้ามาเลย
นี่เหรอตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอออันนั้นเป็นบันไดนะทำเป็นแบบบันได
เอาทำพื้นใช่ไหมพี่จะยังไง
ใช่ใช่พื้นแบบบันได
จะเอาพื้นบันได
เหมือนคุยจะรู้เรื่องแต่ไม่รู้เรื่องแล้วก็ย้อนกลับมาตอบคำเดิม <laughs> อะไรวะเนี่ย
สรุปเอายังไง
จะยังไงพี่มันพื้นแบบบันไดหรือจะทำบันได
เควินไม่ใช่อันนั้นเควินไม่ไม่
กูสั่งให้มัน drop ข้างบนไง
<laughs>
กูก็ไม่คิดว่ามันจะซื่อขนาดนี้
<laughs>
แม่งเอาไอ้ที่มาโยนไว้ให้กูแม่งเอากลับไปไว้ที่เดิมไอ้เหี้ย ไม่นะเควินไม่
ตายแล้ว แล้วก็หันมาชูนิ้ว very good
<laughs> ไอ้ไม้ที่ผ่ามาแล้วนี่มันแบกได้เยอะสุดสี่อันอะ
อ๋อ
อ๋ออืมอร่อย
ไม่กินอะไรอ่ะ
ขนมปังปิ้งกับนมข้นทีพอตรสสตรอเบอรี่โยเกิร์ตครับ
ว้าว โอ้โหสรรพคุณเยอะจังวะ
ขายของเขาสปอนให้มึงไหมเนี่ย <laughs> เล่ารายละเอียดซะชัดเลย
<laughs>
โอ้เขาจ่ายอะเนาะ
<laughs> เปล่าครับผมไม่ได้อะไรเลย
<laughs> แต่ของเขาดีจริง
สะดวกพกพาง่าย
จุกรู
เฮียทำงานอยู่แม่งแวะไปหลีสาวด้วย
<laughs> ของคู่กัน มันจะได้มีกำลังใจอาหารตา ในการทำงาน ใครอะใครมา
เออ
เฮ้ยมึงโดดอะไรอะ นี่ระยะอย่างงี้ไม่พลาดแน่นอนกู และประเด็นคือเรายิงธนู ถ้าล่วงไปในพื้นน้ำแข็งนี่คือมันก็จมหายไปเฉยเลยวะ
เอ๊ะ เอ๊ะเราเอาชุดให้เราให้นางใส่ได้ไหมเนี่ย
เรามีชุดเหรอ ประเด็นคือเปลี่ยนยังไงให้แค่นั้นแหละ
ผมมี ใช่
อุ้ยตกใจ มึงใครเนี่ย
<laughs>
แอบอู้งานมากินซอยจุ
<laughs> เซฟเซ
<laughs>
ฟอร่อย สักคำไหมจ้าพ่อหนุ่ม
แหม เลาะใหญ่เลยนะ
ของอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ แหม แล้วไอ้ไม้โยนมาข้างล่าง เควินก็โยนขึ้นไปข้างบน โอเค
<laughs>
<laughs> ทำงานกันเป็นทีม
ก็ว่าอยู่เอ๊ะ ก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมมันมีต้นไม้อยู่นี่
เทคนิคก็ทำงานกันเป็นทีม
เราต้องเร็วกว่านี้
<laughs> เร็วกว่าเควิน
เราต้องเร็วกว่าเควิน
<laughs> มันต้องเร็วกว่านี้พี่
เควินกำลังฝึกฝนเรา ยังเร็วได้อีก
เขากำลังทดสอบเรา
เลือกเอาว่าจะหยุดต่อสู้หรือจะหยุดหายใจ
<laughs> ก็ใส่ไง
<laughs> อ๋อบันได
เฮ้ย
เลื่อน
แสงทำไมมัน
ใช่เออทำไมแสงมัน
สุริยุปะวะ
เริ่มสุริยุ เยี่ยมสันทยาแต่ยัง
มีแต่แสงสุดท้ายครับ
ไม่น่ากลัวเท่า
เย็ดขี้
แต่ยังไม่น่ากลัวเท่าแสงสีฟ้าพี่
ไงล่ะ
มันร้องยังไงนะ
ในค่ำคืนที่ฟ้า นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
ไงล่ะ กูกำลังคิดเลย นี่มันบอดี้สเปิร์มนี่หว่า
เย็ดขี้ มาเป็นคอก
สวยว่ะ
อืม
อะไรวะ
ดูดิพื้นท้องฟ้าเป็นสีส้มว่ะเสมือนท้องฟ้าวิปริตว่ะ
แปรปรวนว่ะ
เยโด
อังกอร์
เอาใครนอนเหลือใครนอนอะไหมอ่ะ
หืมนอนแล้ว
อ๋อ ว่ามันเริ่มจะละลายแล้วล่ะ
เฮ้ยฝนตก
ก็เก็บสิจ๊ะ
ไม่ใช่หิมะละลายแล้วเหรอ
ยังอยู่แต่ใกล้แล้วล่ะ ทำเวลา แดกช็อกโกแลตก่อนเลย ช็อกโกแลต โอ้ ชื่นใจ โอ้สดชื่น
เฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะ
ที่ห้า
วันนี้วันที่ 16
ว่าแล้วไอ้น้ำแข็งเริ่มละลายแล้วอะไอ้ บนภูเขาปกติมันต้องเป็นพื้นสีขาวใช่ปะ มันไม่มีแล้วอะ
เอา งั้นต้องรีบละ น่าจะประมาณ4 วัน แต่ทำอาหารก่อนทำตรงนี้ด้วยกินปลาก่อนวะ
ก็อีกครึ่ง ก็อีกครึ่งทางครับพี่
เดี๋ยวรีบเดี๋ยวกูช่วยตัดไม้แล้วก็วางที่มันต้องเป็นคานก่อนดีกว่าวะ
เออ
ถ้าคานเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงละ จะตัดตรงนี้มันก็เกรงใจแม่งกุนหมดละเอ๊ะ
ไข่อ๋อตกใจ
โอ้แข็งละลาย
ฮะ ชิบหายละลายงี้เลยเหรอ
เชี่ยกูว่ายน้ำอยู่เด้อ
เอา วู้ฮู้เด้งแล้วครับ
อ้าว ทำพื้นเหรอ
EMS มันพื้นราวเลยนี่เย็นแมม
ละลายทำพื้นเหรอ
ชิบหายละ เฮ้ยทีนี้เราก็ทำอีกแบบหนึ่งได้ไหม
ไม่มันจะไม่สวยเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้นี้ทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนแล้วรอ
คนป่าข้างหลังครับข้างหลังคนป่า
ฤดูหนาวรอบหน้า
ตุยหลังมึงอยู่
ไหนไหน ไหน
ข้างหลังหลัง
อ้าว
เอือ เอือ
เอ้ยทำไมอ้าน้ำ
เฮ้ยพี่เบิ้ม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 
ทำไมขอ
เหี้ยตีนถีบด้วยเสิร์ช
พี่เบิ้มเหรอพี่
นี่ระยะอย่างนี้กูไม่พลาดแน่นอน
โดนมันถีบแล้วทีเดียวน็อกอ่ะมันจะปลดล็อก achievement นะ
กู <laughs> ไม่เอา <laughs> ไม่เป็นไรดีกว่าเฮ้ยเอาโล่โอ้โหเอาเพื่อนมาบัง
ยืนทำเหี้ยอะไร
เออฉลาดนะเนี่ยเฮ้ย
โอ้เบสอ่ะ
<laughs> ดาเมดาเมเอ้ย
เฮ้ย
ดาเมดา เออ ประหยัดกระสุน
โอเค
เฮ้ย virginia กูอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว โอ้
เอา
โอ้กูแตก
ชิบหายละ
โอ้ย
โอ้โหแม่งซ้ำไม่ไม้ด้วย บนหัวแม่ง <laughs> เป็นเงาะแล้วนะ
เอ้ย
ยังลุกอีกเหรอ โอ้ ไม่ไหวจริงเลยนะ
โอ้กระสุน
โอ้โหแม่งเก็บหมดเลยเก็บในส่วนของกูด้วย
<laughs>
เยี่ยมมากเลยไอ้หนุ่ม
เออ ไม่เก็บไม่แบ่งไว้ให้พี่เรื่องมั่งเลยอ่ะโอ้โหเก็บหมดเร็วอ่ะ
ผมไม่ทำกินเลยพี่ผมเก็บแค่ลูกเดียวพี่
ภูมิใจในตัวมึง
เอาเหรอ
พี่ใจเย็น
จริงๆ
ใจเย็นพี่ผมเก็บแค่ลูกเดียว
พี่เก็บมาครึ่งควบลูกเองนะ
อ๋อ
<laughs>
ที่เหลือ5 ดอกแต่ค้าเพิ่มก่อน
เดี๋ยวคาเพิ่มก่อน ถ้าเราโยนลงน้ำนี่คือมันจะ
เมื่อกี้พี่ตอนที่พี่ไปที่
แล้วเราไปไล่ทำพื้นมาก่อนมันอาจจะละลายแค่วันนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็กลับมาแข็งอีกวันหนึ่งแล้วก็ละลายยาวเพราะว่าฤดูหนาวมันก็เป็นอย่างนี้แหละในเกมอะ
มึงคิด ใช่เหรอ
อ๋อ
เออ
เยเค
เดี๋ยวหิมะ ถ้ามันละลายกูว่าน่าจะรออีก10 วันเลยนะ
ผมเพิ่งจะ16 เองนะพี่
ไม่หรอกเพราะว่ามันยังไม่ครบโควต้าของมันนี่
ไม่ครบโควต้า
วันนี้เพิ่งวันที่เท่าไหร่เอง
<laughs> โอ้โหตา
ไอ้เหี้ยมันจะมาเป๊ะเหรอสภาพอากาศอะมึงแน่นอนจริงไหม
ดูกรมอุตุมาแล้ว
อ๋อกลมอุดตูดอะ
เออ
กินได้ปะเนี่ยกินได้ อืออร่อย สดชื่น แล้วทำไงเกี่ยวกับไม้พวกเนี้ย
ก็ทำพื้นไง
kelvin กูวิ่งไม่พักเลยเนี่ย
ทำพื้นแล้วก็ไปทำตัวบ้านก็ได้แล้วก็สั่งมันหยุดตัด
เอ๊ะใครกินปลาผมไปวะพี่
ตัวไหนอ่ะที่ชื่อทิมมี่ปะ
พี่ย่างไว้ในกองไฟอะลองไปดูดิ
สามตัวที่ผมแขวนไว้พี่
เออพี่วางไว้ในกองไฟให้แล้ว
อ๋อมีไอ้ที่ว่าชื่อเบต้าแกมมาอัลฟาเหรอ
อ๋อ
ไอ้สัตว์ตั้งชื่อปลาที่จะกินได้ด้วย สุดยอดเลยว่ะ
เอ้ยทำไมขอนไม้มันเด้งได้อะพี่
มันมีสปริงเนี่ย
ติดสปริงอ่ะ
เฮียลอกตามอีกแล้วคุณครูครับ
อ๋อ
เด็กชายวีลอกคำตอบครับ
<laughs>
ไม่ดีเลยนะเด็กชายวีไหนมานี่สิหัก0 คะแนนนะ
0 คะแนนโอเคครับ
หัก0 คะแนนก็คือไม่หักนี่หว่า
ผมยอมรับ
โอเคครับครูครับผมขอลาออกครับ
มาเก็บของไอ้ตรงนี้กันใหม่ยังมัน spawn เรื่อยๆตรงเครื่องบินอ่ะ
เชือกเหรอ
พวกบัลเลอร์ใช่ไหมพี่
อ๋อบึ้มบึ้มเหรอ
ใช่พวกซีโฟ
อ๋อมี9 มมไหม
มี
เฮ้ยขอหน่อย
แล้วแต่จะ
มี
ขอ
สุ่มเจอ
zipline ก็มี
ทิปไลน์และทิปหายพี่
ก็นี่ไงก็เราเนี่ยแหละ
<laughs> พี่กดตีผม
เยี่ย กูนึกว่า กูนึกว่าน้ำแข็งละลายปุ๊บแล้วแม่งจะต่อเสายาวไปถึงล่างพื้นข้างล่างให้ กูนึกว่าที่มันทำได้อยู่เพราะมันเป็นบั๊กของเกมเอ้ยที่ไหนได้ไอสัตว์แม่งอย่างล้ำ
ทำไม แม่งลอยน้ำเหรอ
ลองว่า <laughs> เสาแม่งลอยนะเฮ้ย
<laughs>
<laughs>
สาวลอยได้
ทำได้ยังไง
พี่เสิร์ อ๋อพี่
ไม้พวก
พี่ผมลงอ้าวหายแล้วอ๋อนะ
นะ ไม้ไม้พวกนี้ตัดมาจากหมู่บ้านโคโนฮะเลยนะเว้ย
อ๋อ
<laughs>
วิชาลอยน้ำอ่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะต่อไงดีพี่
ก็ต้องรอฤดูหน้า
<laughs>
ฤดูนี้ไม่มีเธอ
กูรู้กูรอที่หน้าฤดูเลยได้ไหม
เออรอที่หน้าฤดู เฮ้ย
จะทำไปนี้
เหี้ยกับดักไอ้เหี้ยกูตกใจกูทำเองนี่ห
อ่า
<laughs>
ว่า กูก็งงนี่คืออะไรวะ ต่อไป kelvin ไปทำลายบ้านกลางเกาะนั่นซะ
<laughs> มีคำสั่งนี้ด้วยเหรอ
ไม่มีอะไร เครียดเลย
กูจะ กูจะเอา9 มมยิงหัวแสกหน้าเขาให้
ได้โคตรดี
เฮ้ยเฮ้ยดูดิกับดักที่มึงสร้างไว้อะ
ทำไม
อ๋อกระดอกลอยได้
อย่าบอกนะว่า
เย้
มึงเก็บงานไม่เนียนเลย
กับดักอันนี้มึงอย่าบอกนะว่ามึงก็สั่งทำมาจากโคโนฮะ
<laughs> แต่ละชิ้นส่วนที่คุณทำนี่ยากมากเลยนะ มันยังเหลืออีก2จุด tracker ที่เรายังไม่ได้ไปนี่หว่า
อีกจุดหนึ่งเราทำอะไรไม่ได้ต้องลงไปทางต้องหาถ้ำที่มันอยู่ใต้ดินอะ
ใช่
เออ
ไอ้จุดหนึ่งไหนพี่จุดหนึ่งอ่ะ
เราจะไปถ้ำต่อปะล่ะ
ไปดิ
ทำอีกสักพักหนึ่งอะ
มาดิ
ให้มันมีของมีอะไรบ้างเผื่อจะไปเจอ
เผื่อไปเจอพวกมีดนั่งพี่เนาะ
อะไรอัปเดต
เผื่อไปเจอพวกอาวุธมงวุธมวกมงมีดนะพี่
เออ kelvin หยุดหาไม้หาปลาก่อน หัวร้องล่ะ เออเดี๋ยวพวกกูอดตายกันหมด ในที่นี้ไม่มีใครฉลาดพอจะหาปลาได้เท่ามึงแล้วมาเร็ว
เอาไอ้ kelvin มึงทำหาอะไรอยู่เนี่ยเขาจะอดตายกันหมดแล้ว
<laughs> เก่งมาก
เฮ้ยขอปลาหน่อยขอปลาหน่อย
เฮ้ยลืมไป kelvin มันว่ายตามลงมาไม่ได้นี่หว่า ให้มันมาหาแถวนี้แล้วกันมาจอดแถวนี้เหี้ยปลามาจอดแถวนี้ว่ะ
<laughs> เผื่อปลามันแวะเติมน้ำมันเครื่อง
<laughs> ไว้นี่เลย โอเค ใกล้ๆแม่น้ำ
โอเคโอเค
โอเค
น่าจะวางไม่ได้แล้วหรือเปล่าไหมข้างบนอ่ะเหลือเศษอันหนึ่ง
ฉลาด
อ้าวลงน้ำ
แล้วสรุปกับดักนี่คือกูต้องทำยังไงกับมันวะเนี่ย แอปมากินแอปมากินเดี๋ยวพี่ไปเอาปลามาให้ใหม่แป๊บนึง
ได้ละ
เฮ้ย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 ต่อเนื่องเฮ้ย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 
เฮ้ ย เฮ้ย virginia กูตกน้ำเหรอ
เอาดิ ยิงปืนยิงปืน
เฮีย virginia กู
ใช่เหรอ <laughs> virginia ตกน้ำเหรอ
ชิบหายแล้ว virginia ขึ้นไม่ได้
พี่ไปตีตกน้ำ
เดี๋ยวก็ขึ้น
แต่ virginia ยังยิงได้อยู่เอ้ยใครยิงวะน่ะ
เอาไปตีลงน้ำไปแล้วพี่เอา ไปตีลงน้ำไปแล้วพี่
ชิบหายแล้วครับ
มาแล้ว
โอ้ย นั่นแน่เชิงดีไอ้หนุ่ม มึงเชิงดีไม่ได้หรอหรอก
เฮ้ยปลา เอาไปตีลงน้ำ
ใครเหยียบใครเหยียบ
ไม่เซตใหม่เซตใหม่ เอ้า
<laughs>
หมดกัน
นะเซ็ตยังเซ็ตยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่แน่
<laughs>
เจ็บไหมล่ะ ร้อนไหมล่ะ ชิบหายแล้วแล้ว virginia กูยังขึ้นไม่ได้เลย
เอาร้อนร้อน
มาทางนี้ virginia มาทางนี้ ฉลาดหน่อยฉลาดหน่อย
แล้วก็มองหน้าแล้วก็ยิ้ม ชูนิ้วหนึ่งทีพี่
ชิบหายแล้ว พอๆกันเลย IQ พอๆกันเลย
กระเป๋าหนังไปไหนแล้ววะ
พอๆ kelvin เลยเฮ้ยเอ้ย
เอานะเฮ้ยหายไปไหนพี่เห็นไหม
ถ้าลงถ้ำมันน่าจะ spawn เอ้า
เอ้า
เอาพี่โอ้ยอยากเล่นก็ไม่บอก <laughs>
เฮ้ยมันจะมีตัวหนึ่งอะข้างหลังอะ ทางซ้ายมือ โดดโดด อ้า ลืมปลาหอกเลยป่ะโหต้องให้มัน
กูยังชอบเลยที่เปกลางน้ำเนี่ย
ตีฟรีเฉย
โอ้ยพี่ตัวใหญ่มา
ฮะ
ตัวใหญ่มา แล้วไง
virginia กูไปไหนเนี่ย เควินเป็นห่วง
อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
ผมเกือบโอ้โห พี่แม่งยิงปืนนัดเดียวไม่ตายพี่ผมยิงโดนหัวมันอะ
มันตามมาแล้วมันตามแล้วมันตามแล้วพี่เบิ้ม
ไม่ตายไม่ตาย ถ้าใช้ปืนอย่างน้อยต้อง3-4 เมตรอะ เพราะว่าเคยยิงกับมันอยู่
เยโด
โด โอ้โห ล่วง
นี่ไงล่ะเจ็บไหมล่ะ ล้มตึงล้มตึง อุ้ยเกือบไปไม่กูว่าแล้วเอือเอือ
เฮ้ยเอ้ย
อุ้ย นี่เต็มคาราเบล เฮ้ยมันลุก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  อ๋อไปลุกละ หน้าทองหน้าทอง หน้าทองโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเลือด
อ้าวกูว่าแล้ว
โอ้ยเลือดแดง
ไม่ระวังเลยพวกนี้เนี่ยบ้าจริงเชีย
ลำไม่ดูเลย
<laughs>
ลำโดนเพื่อน
ตัวที่โยนดอกไม้แล้วอะโยนดอกแล้วอะต้องรีบเข้า <laughs> เปิดอันติแล้วต้องรีบพุ่งเนี่ย
เล่นนอกก่อนโอ้โห What the
เอ้ยออกมาได้แล้วนี่หว่าฉลาดไม่เบา เก่งมากเก่งมากภูมิใจตัวมึงจริง พี่เปาหนัง ไม่มียาปะล่ะ
มีอยู่4กระปุก
กระเป๋าหนังมันจะ drop
ใช่ได้ drop ยา
เออ
โอ้ย drop ยาโอ้โหขนม
โอ้โหได้เหมือนกันโอ้โห
พี่ผมว่าเราต้องไปหาที่เปิดกระป๋องแล้วพี่
มาต้องไปหาเดี๋ยวแอปจะสร้างอะไรอีกปะล่ะตอนเนี้ย
อืม
คือ
มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
เออ
โอเค
มันจะย้ายไม้ไปมันก็ลำบาก
งั้นได้เวลาละ
เดี๋ยวรอฤดูหนาว
เออ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.